สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีกหนึ่งเมนูที่คนอีสานมักกินหลายๆ ครับ พอมีเวลาโอกาสหรือเข้ามารวมกัน วันหยุดบ่ได้ทำงานแล้วก็รวมตัวกันครับ กินลาบเป็ดครับ อันนี้ก็คือการเตรียมตัวขั้นแรกครับ แยกเนื้อ แยกหนัง แยกโครง แยกกระดูก อันดับแรกก็มาเลยครับ นี่แยกหนังออกมาแล้วมาคั่ว คั่ว คั่วครับ คั่วเจียวนั่นแหละครับ บ่แม่นคั่วดอก เจียว เจียวน้ำมันออกเนาะ เพื่อสิเอามาเฮ็ดเป็นแคบ แคบเป็ด อันสูตรนี้เป็นแคบเป็ดเด้อ แม่นพวกอีหยังนั่นน่ะ <laughs> ของแถมครับ บ่ได้แยกออก เอาไปใส่ต้ม พอแยกแล้วแล้ว บาดนี้ก็เอาเนื้อกับเครื่องในครับ ลงมารวนบาดนี้ รวนเพื่อสิเฮ็ดลาบครับ กินสุกเด้ครับ เป็ดนี่บ่แม่นกินดิบ รวนๆ ให้สุกให้หอมพุ้นล่ะครับ จั่งเอานำไปปรุงต่อให้เป็นลาบ พอได้แล้วปุ๊บ นี่แหละครับ ก็โคเลโคเลจักหน่อย ถ้าให้มันสุกก็รวนรวนรวนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุกตามพอใจแล้วครับ บาดนี้ ถ้าให้มันสุกจักคราวกัน เฮาก็สิพักไว้ให้เย็น
เชฟกระทะรั่วพรีเมียมครับ นี่ ทำอาหารต้องมีความสุขครับ เบิ่งที่แอวครับ นี่แหละเวอร์ชัน นี่แหละ นี่ของเสียบ เสียบไปได้แอวนี่แหละ
ครับ บาดนี้แวะมาเบิ่งต้มจักหน่อยครับ ปรุงแล้วแล้วผมก็ลืมใส่ต้นหอมแดงครับ ผมก็เลยใส่ลงไปในต้ม หลังจากปรุงเรียบร้อย เราก็มาเบิ่งต้มเป็ดเฮาบาดนี้ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เป็นตากินบ่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป ต้มเป็ดเปื่อยๆ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาโคเลโคเลลาบครับ ปรุงลาบเฮ็ดลาบครับ ปรุงตามใจเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอ่ำนะครับ อ่ำเป็ด บ้านเฮาอ่ำใส่เลือดนะครับ เป็นตาแซ่บแซ่บครับ มาครับ
เด้อครับพี่น้อง ต้มเป็ดครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ เนี่ย <laughs> สุดยอดครับ